สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่13วันเสาร์นะคะ พรุ่งนี้เป็นวันใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนาะ <laughs> เราต้องไปใช้สิทธิ์นะใครได้ก็ไม่เป็นไร แต่เราทำหน้าที่ของเรานะคะ วันศุกร์ก็ไม่ค่อยฟัง เรื่องการเมือง เพราะวันศุกร์เป็นคนไม่ดูทีวีไม่ดูมือถือ ไม่ดูอะไรคือวันศุกร์จะไม่ค่อยเสพเรื่องพวกนี้ อันไหนเบอร์ไหนก็ไม่ค่อยรู้แต่ถ้า มีเสียงรถวิ่งมาได้ยินก็โอเคนะ แต่จะให้แสวงฟังก็ไม่ใช่คุณสุขนะคะเรื่องการเมืองก็จะไม่ได้อยู่ในระบบประสาทเท่าไหร่ นะคะคุณสุขก็จะไม่ยุ่งเรื่องพวกนี้ใครเป็นก็ได้ค่ะใครเป็นก็ได้แต่หมายว่าคุณสุขก็ใช้สิทธิ์ตลอดตั้งแต่มีสิทธิ์ที่ใช้ตั้งแต่อายุ18ก็ใช้มาตลอดก็คือทำหน้าที่อะค่ะ ทำหน้าที่ของเราหน้าที่คือธรรมะธรรมะคือหน้าที่คุณสุทำหน้าที่ที่เป็นมนุษย์ที่ดีคนหนึ่งแค่นั้นเอง <laughs> แต่ก็เลือกคนที่เราชอบนะคะ คือเลือกคนที่เราชอบเราคิดว่าเราชอบคนนี้เราก็เลือกคุณสุก็ไม่ค่อยตามกระแสใครใครพูดยังไงคุณสุก็เป่าหูคุณสุไม่ได้ <laughs> คนในหมู่บ้านเขาบอกว่า หัวแข็งที่สุดเป็นคุณสุคุณสุไม่ได้หัวแข็งแต่เพียงว่าคุณสุมีจุดยืนเป็นของคุณสุเองนะคะ คือจะไม่ไหลตามน้ำอ่ะเขาเรียก <laughs> คนหมู่มากก็ไหลตามน้ำนะคะใครพูดอะไรก็เชื่อหมดนะแต่คุณสุจะไม่นะคุณสุจะเป็นตัวตนสูงแล้วก็ ใช้ดุลพินิจของตัวเองนะคะ จะมาโปรโมทจะอะไรโฆษณา ขายคุณสุไม่ได้ <laughs> ยาบำรุงอะไรทุกชนิดก็ขายคุณสุไม่ได้คุณสุจะมีตัวยืนถึงตัวเองสูงนะคะเขาเรียกว่าเด็กอาร์ตเลย <laughs> หัวศิลป์พวกหัวอาร์ตหัวศิลป์ก็จะมีจุดยืนของตัวเอง แต่งตัวคุณสุก็ไม่ค่อยแคร์ใครคุณสุก็เป็นตัวของตัวเองนะคะ คุณสุชอบเสื้อถักก็ใส่เสื้อถักนะไปไหนก็ใส่เสื้อถักใส่ผ้าถุงขึ้นเครื่องบินคือเราก็เป็นตัวตนของเราสูงค่ะไม่ค่อยคอยตามใคร นะคะโลกจะหมุนไปกี่ล้านปีก็เปลี่ยนคุณสุไม่ค่อยได้นะคะโอเควันนี้คุณสุอัดด้วยกล้องตัวเล็กนะคะเพราะว่าiPad คือคุณสุทำไม่เป็น <laughs> เพราะว่าอะไรนะคะ ได้ยินเสียงคุณสุไหมคะพอดีคุณสุ ลืมเสียบ ขาไม้ก็หักนะคะ ขาไม้ก็หัก ไม่ค่อยมีอะไรดีนะ ขาไม้หักก็เลยประมาณนี้เสียบเข้าตามรูเสียถักแล้วโชคดีนะคะ โชคดีอะไร โชคดีที่เสียถักไม่รู้ เสื้อถักมีรูก็เลยแบบสบายสบายนะหักก็หักไปนะใส่ได้เหมือนเดิมแล้วก็อดอปอแดปของเราไปนะคะอันนี้คุณสุก็จะไม่ใส่วิกแล้วนะคะก็คือจะให้เห็นผมจริงไปเรื่อยๆดูพัฒนาการคุณสุไปด้วยนะคะนะคุณสุใส่เสื้อลูกค้านะคะลูกค้าจ่ายตังค์เรียบร้อยนะคะแต่ตอนนี้อก39 38 39ไม่ต้องแปลกใจ <laughs> คุณสุอก36ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมคุณสุใส่เสื้อตัวใหญ่จังนะคะนะคุณสุใส่โชว์แขนนะคะสุ ทำแขนสองชั้นให้นะคะฮะนะคะสวยมาก <laughs> สวยมากถ้าเป็นไซส์36นะใส่สวยมาก <laughs> อันนี้อย่างว่าเนาะแต่ก็สวยเท่าที่เราสวยได้นะคะ อันนี้มันไซส์ใหญ่เนาะไซส์38 39เนาะก็เกินมาตั้งเท่าไหร่ <laughs> 3 นิ้ว แต่ก็ยังใส่โอเคอยู่นะที่จริงถ้าเป็นไซส์ของสุก็ทรงนี้ก็จะสวยนะคะใส่สบายๆนะคะก็เรียกลายสามเหลี่ยมนะคะแขนใบไม้ผลินะคะนะ number ใหม่ก็ ST 05 ก็จะอมเขียวนิดๆนะคะก็เข้ากับผ้าถุงพอดี <laughs> คุณสุมีผ้าถุงไทยลื้อผืนเดียวนะคะคุณสุมีผืนเดียวก็เลยใส่ซ้ำๆคือหมายว่าไทยลื้อลายนี้นะคะลายขีดสามเหลี่ยมทอใหญ่อะไรเงี้ยนะคะคุณสุมีผืนเดียวนะคะนะเดี๋ยวก็ไปตัดอีกผืน <laughs> แต่อีกผืนกำลังคิดอยู่ว่าจะจิกผืนไหน <laughs> ซ้ายหรือขวาดีนะคะ <laughs> เนาะ วันนี้คุณสุใส่ให้หุ่นนะคะ ใส่ให้หุ่นก็คือเป็น ชมพูอมม่วงนะคะ จะมีม่วงสีที่จริงตัวเขาคือม่วงนั่นแหละค่ะแต่เป็นม่วงอ่อนๆนะคะมีม่วงมีเขียวแล้วก็มีดำ ไทลื้อตัวนี้เขาจะมี นะคะ เขาจะมีประมาณ <laughs> นี้ตรงนี้ทอนะคะ สวยมากนะคะเป็นนูนเส้นขึ้นมานะคะแล้วก็เป็นสีส้มสีชมพูและสีเขียวอมเทานะคะนะซึ่งใส่กับเสื้อตัวนี้ก็ได้ใส่กับเสื้อตัวนี้ก็ได้อันนี้ใส่เสื้อสบายเนาะ <laughs> เอาอะไรตัวใหญ่ดี <laughs> ตัวใหญ่ดีดอกมะลิตั้งแต่เมื่อวานนะคะก็คอหักคอเหวี่ยงแล้วก็เสียบหน่อยนึงนะคะเสียบหน่อยนึงว่าจะเอาดอกอื่นมาเสียบแต่ผมคุณสุยังไม่ยาวก็เสียบยังไม่ได้เนาะ อาหารคุณสุก็รออยู่ค่ะกินคุณสุทานอาหารทานยาก่อนอาหารคือแตงไทยนะคะพี่สาวไปซื้อข้าวเหนียวมาให้แล้ว5 บาทหรือ10 บาท นะคะคุณสุใส่สีแดงนะคะแดงดำแดงดำเหลืองนะคะนะ <laughs> แดงดำเหลือง ส่วนตัวนี้ส่วนเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อตัวใหม่ของหลานนะคะเพิ่งเสร็จนะคะ ตัวนี้เป็นชมพูกะปินะคะชมพูกะปินะคะนะ สวยมากเลยนะคะสวยมากเลยเดี๋ยวคุณสุให้ชมว่าคุณสุเจ็บคอสวยแค่ไหนนะคะ เห็นไหมคะ คอสวยมากนะคะคอเป็นลายเดียวกันกับลายเขานะคะ นะคะสวยมากนะคะด้านหลังนางก็สวยนะคะ นะคะ ด้านหลังนางก็สวยนะคะ เสื้อซับคุณสุใส่สีกะปินะคะ เป็นสีกะปินะคะคุณสอยเมื่อกี้นี่นะคะ ตัวนี้อก36 35 36นะคะ นะคะ เพราะว่าหุ่น34นะคะถ้าคุณสุใส่ก็สวยเลยนะคะ35 36อ่ะไม่ได้ชมตัวเอง <laughs> เสื้อสวยมากนะผ้าถุงก็สวยมากนะคะไทยลื้อปักนะคะ มาเมื่อวานนะคะมาเมื่อวานนะคะดูสร้อยหนังนะคะใครได้ไทยลื้อทอใหญ่ตัวนี้นะคะถ้าใครได้ก็คือ มีคุณค่ามากนะคะ มีคุณมากคือได้ตัวเดียวค่ะที่กำลังใส่อะใส่แล้วใส่อีกใส่แล้วใส่อีก <laughs> ใส่แล้วใส่อีกนะคะใส่แล้วใส่อีกเพราะว่าอะไรชอบ <laughs> ชอบอะไรใส่ซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆนะที่จริงว่าจะใส่ตัวนี้ให้ชมตัวนี้ผ้าถุงสูง มันไม่เข้ากับเสื้อนะคะเพราะว่าต้องใส่ผ้าถุงสีนี้ถึงจะเข้ากับเสื้อสุก็เลย ยืมลูกค้าใส่ก่อนเพราะว่าจะแพ็ควันนี้แหละเมื่อวานนี้ ถักสองชั้นอยู่ก็เลย มันยังเปียกมันเลยแพ็คไม่ได้ <laughs> นะคะ นะคะส่วนลูกค้าคุณ ยูซันก็นะจะเริ่มถัก ST03 ให้นะคะลายสามเหลี่ยมเนาะแล้วก็ ลายดอกมะลิสีขาวเหมือนเดิมใช่ไหมคะแล้วเพิ่มใหม่ อ๋อลืมอีกละ อ๋อลายต้นสนใช่ไหมคะ อก42นะคะนะความยาว22นะคะนะคะ22 23นะความยาวยาวหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะเนาะเพราะว่าถ้าอกใหญ่ก็ความยาวก็ยาวหน่อยเพื่อถ้ามันดันขึ้นมานะคะโอเคตอนนี้เรามาชมสินค้าตัวใหม่ของคุณสุนะคะ วันนี้คุณสุคงไม่ได้นั่งเนาะเพราะว่าตัวช่วยไปกทม ลูกชายคุณสุไปกรุงเทพเมื่อคืนนะคะน้องเอนะคะน้องเอไปเลือกตั้งพรุ่งนี้นะคะเขาก็ทำหน้าที่ของเขานะคะเราจะไปห้ามเขาก็ไม่ได้นะ <laughs> ป้าว่าไปทำไมเสียตังค์ <laughs> แต่เขาก็อยากทำหน้าที่ของเขานะคะเนาะแล้วก็เขาลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น <laughs> คุณสุก็เป็นคนประมาณนี้ลูกก็ประมาณนี้นะคะรับผิดชอบหน้าที่ระดับหนึ่งเวลาก็ทำอะไรก็ตั้งใจนะคะนะไม่ค่อยหล่อแหละเท่าไหร่ก็เขาบอกว่าลูกยังไง แม่ก็อย่างนั้นนะฮะแต่ถ้าอยากดูให้แน่ไปดูถึงยาย ยายสุดยอดนะฮะ ที่สุดแขนคอนะคะยายสุดยอดได้สุด มีนิสัยประมาณนี้ก็ได้จากคุณยายนะคะคุณยายเขาเป็นคนที่โอ้โหนะ สุดยอดนะคะเขาไม่มีกลัวอะไรเลยนะคะเขาบอกว่าไม่ต้องกลัวอะไรถ้ามากับยาย <laughs> แต่ก่อนรู้สึกว่านะยายเลี้ยงก็ตามยายต้อยๆหลงก็หลงตามยายนะคะยายพาหลง <laughs> หลงกทม <laughs> ลงประจำนะคุณยายสุยนาศิลานะคะคุณสุก็เขียนขอไว้ตลอดนะท่านมีบุญคุณในการเลี้ยงดูนะคะเลี้ยงแต่คลอดเลยนะแบบเบาะ นะคะคุณสุต้องระลึกถึงตลอดนะคะบุญคุณนี้ไม่อาจลืมได้นะคะ ที่เราเป็นนิสัยคนที่เราเป็นคน ดีได้ประมาณนี้ก็เกิดจากผู้เลี้ยงดูด้วยนะคะคือคุณยายเขาเลี้ยงดูเรามามันก็เลย บล็อก คือคุณแม่ก็ดีอยู่แล้วนะคะคุณพ่อก็มีส่วนที่ดีนะแม่ก็มีส่วนที่ดีนะมารวมเป็นตัวเราแต่คนที่เลี้ยงดูเราก็คือดีมาก <laughs> คุณยายดีมากดุมาก บังคับนะแต่คุณยายชอบพูดเสมอว่าให้เป็นคนดีนะคะมันเป็นคนกตัญญูตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะสุมาลาจำแม่นเลย <laughs> จำแม่นนะคะ โอเค ตอนนี้คุณสุมีสินค้าตัวใหม่นะคะตัวนี้เป็นเขียวหัวเป็ดนะคะหัว เขียวหัวเป็ดนี่คือไทยลื้อตัวนี้จะฟืมดำนะคะฟืมดำแต่เล่นด้วยเขียวหัวเป็ดนะคะแล้วมีส้มเห็นไหมคะนะคะตัวนี้สวยมากเลยนะคะแล้วคุณสุมีผ้านะคะเป็นผ้าฝ้ายตัวเลยนะคะเป็นผ้าฝ้ายอย่างดีผ้าฝ้ายถ่อนะคะ1.5 เมตรคูณ2 เมตร 90นะคะตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งนะคะนะโอเคตอนนี้เรามาพูดถึงสามารถตัดเสื้อแขนยาวได้นะแขนสามส่วนได้นะคะนะสำหรับผ้าเนี่ยสุพับจะใส่พับครึ่งหนึ่งแล้วม้วนไปข้างหลังนะดีไซน์ให้เขาดูสวยแค่นั้นเองนะคะนะสุปักเข็มขัดให้นางสีเขียวเขียวมุกกับโอรสมุกเพื่อให้เข้ากับ เซตของหนังคาดเข็มขัดให้หนังนะคะก็เป็นผ้าเป็นผืนแหละแล้วคุณสุภาพดีไซน์แค่นั้นเองนะคะคุณสุให้ดูใกล้ๆนะคะ นะคะ เป็นเขียวหยกนะคะสวยมากนะคะ เป็นเขียวหยกเป็นเขียวหัวเป็ดนะคะนะตัวนี้เขาก็จะเป็นเขียวเห็นไหมคะนะคะเขาก็จะมีเขียวหลายเขียวคุณสุจะพูดตามสีตรงนี้นะคะเขียวนะคะตัวนี้เป็นเขียวเป็นผ้าผืนนะคะเป็นผ้าฝ้ายเลยนะคะฝ้าย 100% เลยนะคะเป็นผ้าทอฝ้ายนะคะเย็นนุ่มสบายเลยนะคะเป็นผ้าเดียวกันกับผ้าถุงเลยนะคะตัดเป็นชุดเลยนะคะนะชุดหนึ่งนะคะเดี๋ยวค่อยว่าราคากันนะคะไม่แพงอย่างที่คิดนะคะ สวยแน่นอนนะคะสวยแน่นอนนะคะ สวยแน่นอนเนาะทีนี้มาพูดถึงงานถักหอมดอกมะลินะคะ เราต้องเข้มแข็งหน่อยนะเพราะว่าลูกไม่อยู่ <laughs> โอเค น้องเอเขาก็จะกลับเลือกตั้งเสร็จที่14ก็กลับเลยถึงที่15เพราะว่าที่16ต้องขับรถไปขอนแก่นเพื่อพาคุณแม่ไปหาหมอนะคะหน้าที่คือหน้าที่หน้าที่ของลูกก็ต้องทำหน้าที่ของแม่ก็ต้องทำนะคะ คือหน้าที่ใครหน้าที่มันเนาะคุณสุก็ทำหน้าที่ของคุณสุคุณลูกเขาก็ทำหน้าที่ของคุณลูกนะคะ โอเคขยับมาหน่อยแคบๆแคบๆนะคะ เตะไปหน่อยนะ โอเคค่ะมาดูผลงานคุณสุนะคะส่วนตัวนี้ขายไปเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวแพ็คส่งวันนี้นะคะเมื่อวานรีดแล้วไม่แห้งนะคะนะโอเคขอยืมใส่ ใส่ให้ชมนะคะว่าสวยจริงๆอ่ะสวยมีน้ำหนักสวยและใส่สบายๆนะคะโอเคมาดูเสื้อคุณสุนะคะเสื้อลายไหมคุณสุยังไม่ตั้งชื่อนะเหลืออีกประมาณสัก 3-4 แถวก็เสร็จนะคะสุเจ็บคอเรียบร้อยนะคะเก็บคอเรียบร้อยนะคะด้านหลังก็เรียบร้อยนะคะด้านหลังสูงกว่าด้านหน้านะคะนะคุณสุก็ทำแขนเรียบร้อยนะคะทำแขนเรียบร้อยแล้วนะคะทำแขนเรียบร้อยสีนี้เป็นสีอมตินนะคะ เดี๋ยว จะ ใส่ให้ชมเห็นไหมคะ สวยมากเลยใช่ไหมคะที่จริงว่าจะทำว่าจะใส่วันนี้ปรากฏว่า ไม่เสร็จ <laughs> ตอนเช้ามัวทำนู่นทำนี่นะคุณสุจะมีนู่นกับมีนี่สองอย่างนะคะเนาะ มันมีแยกแขนของมันเลยนะคะเป็นใบไม้นะคะแล้วก็คุณสุกำลังจะลงชายแล้วนะคะแขนเสร็จเรียบร้อยทั้งสองข้างนะคะสีนี้สวยนะคะลองดูนะคะใส่เข้าไปดูขาวเลยนะคะสุภาพแค่นี้ก็หน้าขาวจ่อนแล้วแขนข้างนี้เดียวก็ขาวแล้วนะคะสีอมตินนะคะแล้วก็ชายนี่คุณสุกำลัง นะคะคุณสุกำลังจะ บานออกแล้วนะคะ ชายนะคะ อันนี้เป็นอีก4รอบสุดท้ายแล้วนะคะอึดใจหนึ่งชายเสื้อก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นประมาณนี้นะคะชายเสื้อไอ้ที่คุณสุมี marker คือคุณสุถึงตรงนี้นะคะนะคุณสุกำลังจะจบงานนะคะ กำลังจบงานตัวนี้ไหมมาผิดก็รอไปอีกวัน เดี๋ยวให้ไหมมาให้กำไรคนกำไรเขาส่งมาให้เดี๋ยวโอนตังให้นะคะสั่งแค่10 ม้วนก็ไม่ว่ากันเนาะเพราะว่าลืมจริงนะคะผิดสีนะคะสั่งผิดสี มาเหลืองไผ่ที่แท้เขาบอกว่าเป็นเหลืองนกค่ะ เป็นเหลืองขมิ้นนะคะว่านะส่วนตัวนี้คุณสุดได้ใส่แน่นอนนะคะวันนี้ไม่เกินวันนี้นะคะ จะใส่ถ่ายรูปให้ชมนะคะ ใส่หน้าร้อนนะคะเป็นลายใส่หน้าร้อนแต่คุณสุยังไม่ตั้งชื่อนะคะ ถ้าจะตั้งไป มันมีแต่ใบไม้อะนะคะอันนี้ก็เป็นเคลียร์ลงมานะคะเอาอะไรคะ เอาชื่ออะไรคะ เคียยะนางอะ เคียยะนางดีไหมเพราะว่าบ้านสุมีใบยะนางนะ เราคิดเราสามารถตั้งชื่อของเราได้นะ มันเป็นเคียเป็น เส้นเป็นเส้นอะเคียยะนางใบยะนาง นะคะโอเค ตอนนี้มาพูดถึงเสื้อของคุณ สุนันท์นะคะคุณสุนันท์นะคะเดี๋ยวคอคุณสุจะเจ็บใหม่นะคะจะทำให้เป็นลึกๆให้สี่เหลี่ยมลึกๆให้นะคะนะ ส่วนแขนก็เรียบร้อย 100% นะคะ ส่วนตัวก็เหลืออีกนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวรีดก็จะยาวกว่านี้นะคะคุณสุนันท์ ส่วนตัวก็เสร็จนะคะเดี๋ยวเจ็บคอเสร็จวันนี้แน่นอนนะคะ ก็ สวยมาก <laughs> สวยตามเราอ่ะพี่แดง สวยมากนะคะสวยมาก สวยดอกมะลิสวย ดอกมะลิสวยไม่ต้องแปลกใจนะคะคุณสุใส่เสื้อตัวใหญ่ 38 39นะคะก็อย่างว่านะ มันไม่ใช่เสื้อเรา แต่เสื้อเราสวยแน่นอนนะเราถักให้ตัวเราเองนะคะโอเค เดี๋ยวให้พี่เขาเจ็บอีกปื๊ดหนึ่งเสร็จนะคะแล้วคุณสุก็จะ บอกพี่เขาเจ็บคอเป็นคอสี่เหลี่ยมนะคะสี่เหลี่ยมลึกเนาะโอเค ส่วนเสื้อตัวนี้ก็รอใหม่ไปนะคะ <laughs> รอใหม่ไปนะคะโอ้ยเสียดายเสียดายที่ยังสุสามารถเสร็จ2ตัวได้ในวันนี้เลยนะคะถ้ามีไหมก็สาธุให้ไหมมา <laughs> คนขายไหมยังรอไหมเลยนะแต่นับภาษาอะไรเนาะโอเค ตอนนี้เรามาพูดถึง สูตรกินยาก่อนอาหารนะคะเหลือยาหลังอาหารต้องทานข้าวก่อนนะคะส่วนเสื้อตัวนี้นะคะเสื้อตัวนี้นะคะ สวยมากเพิ่งเสร็จเมื่อวานเมื่อคืนนะคะเมื่อคืนนะคะสวยมากนะคะเข้ากับชุดเลยนะคะชมพูกะปินะคะชมพูกะปิใหม่เดี๋ยวเอามาให้ชม นี่คือตัวนี้นะคะคือตัวนี้นะ ตัวนี้ค่ะชมพูกะปินะคะ อันนี้คือเส้น16อ้วนนะคะถักออกมานิ่มสวยเลยนะคะที่อุสุใส่เส้น20นะคะเส้น20นิ่มสวยเลยนะคะเนาะ สวยมากเลยอุสุ จะใส่ให้ชมนะคะจะใส่ก็เกรงใจหลาน <laughs> ของหลาน <laughs> เกรงใจเกรงใจ อันนี้สีไผ่ คุณสุนึกว่าเป็นสีเดียวกันไปสั่งสีไผ่มาสัก10ม้วนเนี่ยนะคะแต่สีไผ่เขาก็สวยนะลองถักสีไผ่ดูนะคะเดี๋ยวคุณสุถักสีไผ่ดูนะคะ ในสีเขาเรียกสีขมิ้นนะ คนขายเขาเรียกสีขมิ้นคุณสุไปสั่งสีไผ่มามันเลยไม่เข้าแก็บเลยเสียเลยไม่เสร็จนะคะ แต่ สีไมโลคุณสุ ชอบแล้วนะคะชอบแล้วนะคะ ชอบ แล้วชอบแล้ว นะคะแขนชอบ แขนก็สวยแล้วเนาะมีน้ำหนักทิ้งและแยกแขนก็สวยเห็นไหมคะแยกแขนก็มีใบนะคะนะ ต้นยี่โถดีไหมแต่ไม่มีดอกเนาะ แต่คล้ายๆยี่โถนะเพราะว่า ตรงชายมันบานๆออกมานะยี่โถนะ ดอกยี่โถเป็นประมาณนี้แหละนะคะ โอเคตอนนี้เรามาพูดถึงผ้าถุงไทยลือทอใหญ่ของเรานะคะไทยลือตัวนี้ถ้าใครยังไม่มีก็มีซะนะคะมีคุณค่านะคะเป็นฝ้าย 100% นะคะทอยากมากนะคะสีสวยมากนะคะนะแค่สองตัวนี้ก็กินขาดแล้วตัวนี้ชมพูอมม่วงนะคะชมพูอมม่วงนะคะสูเลยใส่กับกะปินะคะส่วนตัวนี้คือเขียวหัวเป็ดนะคะมีผ้านะคะโอเคตอนนี้เรามาพูดถึงถ้าขายแต่ผ้าถุงสุขาย300 บาทนะคะขาย300 บาทนะคะ300 บาทนะคะไม่รวมอัดผ้ากาวนะคะ ผ้าถุงไทยลื้อต้องอัดผ้ากาวนะคะเพราะเป็นงานฝ้ายทอคิดขึ้นมานะคะส่วน ทั้งชุดล่ะคุณสุ <laughs> คนจะถามว่าทั้งชุดล่ะนะคะไปตัดทรงจิตรลดาคอกลมแขนสามส่วนไปตัดทรงไหนก็ได้นะคะเป็นสีพื้นของตัวเขาเองนะคะก็ซื้อแต่ผ้านะคะผ้าตัดนี่นะคะ เมตรคูณเมตร90นะคะ เมตรคูณเมตร90นะคะเป็นฝ้าย 100% นะคะคุณสุขายผืนหนึ่ง150 บาทนะคะ ผ้าถุง300นะคะเป็นเท่าไหร่คะ เป็น450 บาทแต่คุณสุขายทั้งชุดนะคะผ้าตัดผ้าถุงทั้งชุดนะคะ380 บาท นะคะ380 บาทนะคะ โอเค เท่ากับอะไรคะเท่ากับผ้า80 เท่ากับผ้า80ผ้าถุง300เหมือนเดิมนะคะโอเคตอนนี้เรามาพูดถึงนะคะ สีของ เสื้อตัวนี้นะคะผ้าถุงตัวนี้นะคะผ้าถุงก็คือตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ นะคะ อันนี้คือ ชุดนี้นะคะชุดนี้นะคะ รู้สึกจะผือให้ดูนะคะ อันนี้คือทบหนึ่งนะคะ ถ้าออกอีกก็คือ นะคะ ประมาณนี้นะคะคือ มันยาวเกินไปที่ว่าคุณสุจะทำได้นะคะ ก็คือเมตร90นะคะ ความลึก เนี่ย ความยาวเมตร90ความลึกนี่ประมาณเมตร5 เซนหรือ2 เซนนะคะคือเกินเมตรนะคะเป็นสีที่ คู่กับผ้าถุงตัวนี้นะคะ ถ้าใครรับเป็นเซตนะคะมันจะคิดแค่380 บาทเท่ากับเราซื้อผ้าถุงแค่เท่าไหร่คะ เท่ากับเราซื้อผ้าถุงแค่3เดี๋ยวสูขอปรับเวลาก่อนนะคะ